สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจช่องระยอง Today News นะคะ และแฟนเพจช่อง YouTube ระยอง Today Channel News Online นะคะ วันนี้ร้านอร่อยใหม่พาเช็คอินนะคะ ใหม่พาแฟนเพจมาที่สวนเย็นเซค่ะ ถึงแล้วค่ะ แฟนเพจคะถึงสถานีเย็นเซก็คือถึงตรงจุดคาเฟ่นะคะน้องเบลค่ะ
ใช่ค่ะอันนี้จะเป็น เราเรียกว่าเนินบุปผาสวรรค์นะคะ
โอ้โห
บุปผาสวรรค์นะคะ คุณพ่อก็
เพราะว่าบริเวณรอบๆก็จะเป็น ต้นกุหลาบที่คุณแม่ของน้องเบลปลูกเอาไว้นะคะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ เป็นกุหลาบนานาชาติตั้งแต่ยุโรป ญี่ปุ่น เอเชียมีหลากหลายสายพันธุ์มากมาย
ค่ะ แล้วก็กุหลาบที่สวนเย็นเซเนี่ยก็คือนำมาทำ
ชากุหลาบใช่
ชากุหลาบ
ซึ่งเป็น signature ของเราที่นี่เลยค่ะ
ค่ะ
เราก็จะมีชากุหลาบไซรัปกุหลาบ แล้วก็
ค่ะ
น้ำกุหลาบ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปชิมกันค่ะ
ค่ะ
เราถึงแล้วคาเฟ่ของเรา
ค่ะ
คาเฟ่เล็กๆ
คาเฟ่เล็กๆ คาเฟ่เย็นเซ
เย็นเซคาเฟ่ของเรานะคะ
โอ้แนะนำ
เราจะมีเมนู signature นะคะของสวนเย็นเซก็คือสิ่งนี้นะคะ
ค่ะ
น้ำกุหลาบค่ะ เป็นน้ำไซรัปกุหลาบที่เราทำเอง อันนี้คือกุหลาบ
ใช่กุหลาบ
ที่เราทำไปเป็นกุหลาบที่เราปลูกเองที่นี่นะคะ ออร์แกนิกแน่นอนปลอดภัยไร้สารแมลงไร้สารฆ่าแมลง แล้วก็เดี๋ยวเราจะเอาอันนี้ไซรัปอันนี้ไปปรุงเป็นน้ำกุหลาบสูตรเฉพาะของเรา
ค่ะ อันนี้เป็นอะไรนะคะน้องเบล
น้ำกุหลาบเย็นเซค่ะ
น้ำกุหลาบเย็นเซ แล้วจะบอกว่าแฟนเพจคะกุหลาบอันนี้ที่เราเห็นเนี่ยแหละค่ะ
เป็น
นี่เลยกุหลาบที่เราเห็นธรรมชาติอันนี้เลยนะคะ คุณแม่น้องเบลเนี่ยเอามาปรับ แล้วก็มาทำเป็นตัวสลับเนาะใช่ค่ะ
ใช่แล้วค่ะ
อร่อยชื่นใจมากค่ะ
ต้องลองนะคะ อันนี้เย็นสดชื่น
สดชื่นจริงๆอมเปรี้ยวอมหวานนิดๆหอมมาก
สวนเย็นเซนะคะจะเปิด 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นค่ะ แต่เสาร์อาทิตย์เราจะเปิด
ค่ะ
6 โมงเช้านะคะ แล้วก็ถึง 5 โมงเย็นเหมือนกันค่ะ ส่วนเสาร์อาทิตย์เนี่ยคาเฟ่เราจะเปิด 7 โมงค่ะแต่เราจะเปิดเช้านิดนึงเผื่อว่านักปั่นจักรยานหรือท่านใดที่อยากจะเข้ามาชมสวนก่อนในช่วงเช้า
ค่ะ ค่ะ อ๋อ แล้ว ร้านอาหารที่เปิดเนี่ยเป็นร้านอาหารแบบไหน
ตอนนี้
มีอาหารเช้า มีกาแฟ
จุดชมวิวที่ด้านบนนะคะเราจะมีเป็นคาเฟ่ค่ะ
ค่ะ
ก็จะมีเป็นคาเฟ่แล้วก็มีขนมเค้กแล้วก็มีของว่างนิดหน่อย ยังไม่มีอาห นะคะใช่
ยังไม่เต็มรูปแบบรออีกสักครู่นะคะ
ยังไม่เต็มรูปแบบ ต่อไปอนาคตที่น่าจะทำเร็วๆนี้ก่อนอื่น
ค่ะแฟนเพจคะ
<laughs> ก่อนอื่นเลยนะคะลานแคมปิ้งมาแน่นอนค่ะ
ลานแคมปิ้งนะคะค่ะ
เพราะว่าคนถามมาเยอะมากเรื่องลานแคมปิ้งเราก็เลย
เพราะว่าเนื้อที่กว้างมากเนื้อที่ทั้งหมดบริเวณทั้งหมดเท่าไหร่คะ
เนื้อที่ทั้งหมดประมาณ400กว่าไร่ค่ะ
โอ้โห
แต่ว่ามันก็จะมีพื้นที่ที่เป็นสวนยางสวนทุเรียนอะไรอย่างนี้ด้วยอะค่ะใช่แต่ว่า
ค่ะ เป็นจุดเช็คอินแห่งใหม่ของระยองเลยนะคะแฟนเพจคะ
ดีใจเลยค่ะ
แฟนเพจคะติดตามนะคะมีเพจหรือว่ามี Facebook หรือเปล่าค่ะ
มีค่ะ Facebook นะคะสวนเย็นเซเลยค่ะอันนี้นกยูง
Facebook สวนเย็นเซ
แก๊งน้องนกยูง
นกยูงมีนกยูงด้วยค่ะ
อันนี้เราก็จะเลี้ยงปล่อยเขาเดินเล่นเดินไปเดินมาอย่างนี้ค่ะใช่
ธรรมชาติเลย
ใช่เขาเลี้ยงบ่อยเป็นสัตว์บ้าน
แฟนเพจคะเป็นยังไงกันบ้างคะกับบรรยากาศสวนเย็นเซสดชื่นแนวธรรมชาติมากๆเลยนะคะแล้วก็ใบจะบอกว่าน้ำกุหลาบของที่นี่นะคะคุณแม่ของน้องเบลเนี่ยพิถีพิถันในการทำมาก มาเช็คอินกันนะคะไม่ว่าจะเป็นช่วงเช้าหรือว่าช่วงเย็นมาปั่นจักรยานออกกำลังกายกันได้เลยนะคะบรรยากาศดีมากๆเนื้อที่ทั้งหมด400ไร่แฟนเพจคะแล้วก็อย่าลืมนะคะกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กำลังใจเราด้วยนะคะติดตามว่าคลิปหน้าเราจะพาแฟนเพจไปเช็คอินที่ไหนสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ